สวัสดีค่ะ จุ๊บจอยนะคะ จาก RE/MAX Property Network นะคะกำแพงเพชร วันนี้ค่ะเราจะพามาดูบ้านนะคะ เป็นบ้านมือหนึ่งเลย บ้านเดี่ยว 2 ชั้นทรงนอร์ดิก สวยงามมากสไตล์บ้านหลังนี้นะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่พิเศษสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีประตูนะคะ อัตโนมัติเปิดปิดได้ด้วยรีโมทตัวนี้ไปกันค่ะ บ้านนะคะในตรงนี้จะมีพื้นที่ไว้สำหรับให้จัดเป็นโซนเล็กๆ นั่งชมวิวรอบบ้านนะคะ ในตัวบริเวณบ้านทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทางเข้าบ้านกว้างขวางมาก หน้าบ้านเนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง 3 คันด้วยกันนะคะ กว้างมากและมีบริเวณที่ว่างไว้สำหรับให้จัดสวนหย่อมหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ เราเข้าไปในบ้านกันค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นกระจกนะคะ ตรงนี้เป็นขอบอลูมิเนียมลายไม้อย่างดีเลยนะคะ ภายในบ้านนะคะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ปูกระเบื้องอย่างดีนะคะ ออกแบบมาให้กระทัดรัดสำหรับตรงนี้นะคะเป็นห้องนอน ตึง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 ห้องน้ำกว้างขวางค่ะ สะดวกสบายนะคะ สุขภัณฑ์ใช้อย่างดีเลือกของคุณภาพค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ สามารถจะตกแต่งได้นะคะทำเป็นโซนห้องอาหารได้เลยนะคะ สามารถวางได้นั่งได้โต๊ะใหญ่มากอยู่ที่ประมาณสัก 4-6 ท่านด้วยกัน ครอบครัวใหญ่อยู่ได้ดีเลยค่ะ มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ เราตกแต่ง built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุขภัณฑ์ของอย่างดีเลยค่ะ ซิงค์อย่างดีที่สำคัญเลยนะคะ นี่ เรามีแถมถังดักไขมันให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่รักโลกด้วย โซนซักล้าง ตรงนี้สามารถตกแต่งให้เป็นโซนซักล้างได้ ต่อเติมได้ มีพื้นที่เหลือเฟือห้องใต้บันไดกระทัดรัดเล็กกระทัดรัดเหมาะจะเป็นห้องเก็บของสำหรับทางขึ้นบ้านนะคะ ก็จะเป็นร่องเล็กๆอย่างนี้นะคะ ตัวบันไดนะคะทำจากไม้ยะจ้อยยางพาราค่ะ อย่างดีแข็งแรงสำหรับตรงนี้นะคะ สามารถที่จะตกแต่งให้เป็นหิ้งพระก็ได้ หรือว่าจะเป็นชั้นหนังสือชั้นวางชั้นโชว์ได้เลยค่ะ เราสามารถตกแต่งได้ตามใจตามสไตล์เราได้เลยนะคะ ตามมาค่ะ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ กว้างขวางด้วยเนื้อที่ห้องขนาดกว้าง มีห้องน้ำในตัว ระเบียงกว้างมาก
ส่วนอีกห้องจะเล็กลงมาหน่อย แต่มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและขอเข้าเยี่ยมชมบ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย